ล่าสุดเพิ่งชกไปกับแสงมณีนะครับตะวันฉายพีเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เซ็นสัญญากับพีเอ่อกับวันแชมเปี้ยนชิพแล้วใช่ไหม
ครับผม
เริ่มชกเมื่อไหร่ยังไม่รู้
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับเพราะว่า
เออ
ก็ซ้อมซ้อมรอครับ
เซ็นไปกี่ อ่ะฮะ
ครับ
อยากชกอยากชกมานานแล้วแหละเห็นมีข่าวตั้งนานแล้วใช่ไหม
อยากชกครับครับก็ตัวเราใหญ่เริ่มใหญ่แล้วครับก็ไปชกวันต่างประเทศก็ดีครับ
หาคนชกลำบากแล้วตอนนี้
ลำบากลำบาก ก็น้ำหนักมัน
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่
เจ็ดสามเจ็ดสี่ครับ
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่
ครับ
ก็ต้องร้อยสี่สิบเท่าไหร่อะ
สี่สี่ถ้ามีรายการก็จะทำให้อยู่ครับ
ถ้าสี่สี่โอเค
นั้นก็ยังทำให้อยู่ครับขอ
ถ้าถ้าต่ำกว่านี้อย่าดีกว่า
ครับไม่ไหวจริงๆครับ
วันจะไม่ใช่เซ็นไปกี่ปีครับ
วันนี้ไม่ใช่แบบเพิ่งเซ็นนี่ครับ
เออ ไม่ไม่เซ็นสัญญากี่ปี
อ่าสองปีมั้งครับอ่าสองปี
สองป่ะ ปีละหกไฟต์โดยประมาณ
ครับ
ค่าตัวก็หลักแสนอยู่
ก็พอได้ครับ
อ่าพอได้อยู่
ครับ
ใช่ไหมอ้าวก่อนจะไปถึงวันแชมเปี้ยนชิพ
ครับ
มาคุยเรื่องผู้หญิงกันดีกว่า
ครับเรื่องอะไรครับ
เรื่องผู้หญิงผู้หญิง <laughs> อ้าว จะชกมวยสี่เหล่า
สี่เหล่าทัพ
สี่เหล่าทัพ
ครับ
เราสังกัด
ผมอยู่ตำรวจ
สังกัดตำรวจแล้วก็มีทหารบกทหารเรือทหารอากาศ
ครับผม กะ ครับผม
ชกรุ่นอะไรอะ
รุ่นหกสิบเก้ากิโลครับ
หกสิบเก้ากิโลกรัมในเชิงชกของมวยสากลสมัครเล่นครูปุ๋ยเทรนอะไรบ้าง
ครับ ครับ ก็เทรนทุกอย่างครับเออเราก็ไม่ไม่ยังไม่มีประสบการณ์เลยอะ
อืม
ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยครับก็ไปต่อยเอาประสบการณ์ครับก็ แพ้ชนะได้เหรียญอะไรก็เต็มที่ครับ
แต่ว่าครูปุ๋ยบอกว่า ถ้าถ้าเป็นเรื่องหมัดที่ครูปุ๋ยนี่คือสุดยอดนะ
ครับสุดยอดครับ
ใช่ไหม
ครับ
เป็นครั้งแรกไหมสากลสมัครเล่น
นี่น่าจะเป็นครั้งที่สองอุ่นเครื่องแต่ครั้งที่แรกอุ่นเครื่องกับพี่วุฒิชัยเหรียญทองซีเกมครับเก่งมากครับ ไม่ได้ต่อยเขาเลยครับอันนี้ก็ไม่รู้จะต่อยถูกถูกต่อยถูกเขาหรือเปล่า
ตอนนั้นที่กับวิชัยที่ไปต่อยต่อย
แล้วอุ่นเครื่องเนี่ยครับพี่เขาก็วอร์มให้ครับเรา
อ๋อ ที่ที่ที่
เอามวกเหล็ก
ที่มวกเหล็ก
ครับผม
ก็หาตัวไม่ค่อยเจอเหมือนกัน
หาไม่เจอเลย
เออ <laughs> ในรุ่นหกสิบเก้านี่มีใครบ้าง ฤทธิวดา
น่าจะมีพี่ฤทธิ์เทวดาแล้วก็เพชรพนมรุ้งครับ
เพชรมนมลุง
ถ้าที่ผมรู้นะก็ไม่รู้ว่ามีใครอีกครับ
เพชรพนมรุ้งจิตเมืองนนท์
น่าจะเป็นเจ็ดหมู่เก้า
เพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าอ๋อ
มวยซ้ายครับเก่งๆ
เออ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 
ครับ
ถ้าไปได้สวยก็สามารถต่อยอดในวันแชมเปี้ยนชิพได้ไหมในวันนี้เซ็นไว้เป็นคิกบ็อกซิ่งหรือว่าเป็นมวยไทย
ต่อยได้หมดเอาเนี่ยผมผมไม่รู้อ่ะเขาให้ผมต่อยอะไรผมก็ต่อยตอนนี้ครับ
ก็เซ็นไว้กว้างๆกว่าก่อนก่อนใช่ไหม
ครับ ครับ
เออ ชกมวยมวยสี่เหล่าเมื่อไหร่ครับ
วันที่สิบหกนี้ครับ
สิบหกนี้เจอใครไฟแรกรู้ไหม
ครับ ไม่รู้เรื่องเลยครับก็น่าจะจับฉลากมั้งครับ
อ๋อไปจับฉลาก
ครับ ก็เต็มที่
รู้ไหมกี่คนถึงแชมป์
ฮะ
กี่คนถึงแชมป์ไหมสตาร์ทที่รอบแปด
ไม่รู้เลยครับซ้อมเองเดียวนี้
จริงเหรอ
ครับ
ซ้อมมากี่วันแล้วก็ซ้อมมาตลอด
ก็ซ้อมเรื่อยๆซ้อมมาตลอดครับก็ค่อยฝึกทักษะไปเรื่อยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
ครูปุ๋ยบอกว่าเราอ่ะมีพัฒนาการในการต่อยหมัดที่ดีและเร็วมากๆใช่ป่ะ
ครับ ครับ
อะไรที่ที่ที่ดีขึ้นบ้าง
ก็
ออกถูกวิธีขึ้น
ออกหมัดเอาอะไรครับก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยน
เร็วขึ้นไหม
ก็ค่อยๆปรับขึ้นไปครับ ก็ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ครับยอมรับว่ายังไม่เก่งครับ
แต่ก็อยากมันก็ท้าทายดีเนาะอะไรแปลกๆใหม่ๆเนาะ
ครับ ครับ
นะครับเอาฝากแฟนมวยหน่อย
ครับก็ฝากแฟนมวยครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับก็ ฝากติดตามนะครับ
นี่เขาติดตามคุณในไอจีเนี่ยเห็นอะไรบ้าง เห็นอะไรในไอจีบ้าง เออชอบเลี้ยงหมาเหรอ
<laughs> ที่บ้านมีหมาครับที่บ้าน
จริงเหรอ
มีชิสุปอมเลี้ยงเลี้ยงตอนแรกเลี้ยงพิทบูว่ามันตาย
พิทบูก็โหดจะดิ
มันมันเข้าบ้านไม่ได้ไงแล้วก็นั่งเราเหงามันก็
เฉาตายเหรอ
ไม่เฉาตายมันเป็นโรคกระเพาะ
อ๋อ
เลยพี่สาวเลยเลี้ยงหมาเล็กๆเออมันเข้าบ้านอยู่กับเรามันก็อบอุ่นอะไรเงี้ยครับมันก็รักมันอะไรเงี้ยนอนมันนอนกับเราได้เลย
ชอบหมาอะไรชอบหมาอะไร
ผมชอบหมาครับ
ชอบหมาอะไรตัวนี้
ชอบพิทบูครับ
พิทบู
ใจใจชอบพิทบูแต่ตาย
ถ้าผู้หญิงจะจีบตะวันฉายนะครับผมแนะนำวันเกิดเขาเนี่ยซื้อพิทบูมาให้สิบตัว
<laughs>
น่าจะกัดผู้หญิงตายก่อน
พอดี กัดไก่ที่บ้านตายหมดเลย
<laughs> เลี้ยงไก่ด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นนักร้องด้วยเหรอ
ไม่เป็น
ร้องเพลงพ่อเหรอ
<laughs> อ๋อไปงานยูทูบ
ร้องเพลงพ่อเหรอ
เหรอครับ
ไอจี
อ๋อไม่ไม่รู้ไม่รู้
เออ
ไม่ร้องแล้ว
เออ
<laughs> ร้องสนุกสนานครับอ่าสนุกสนานสนุกสนาน
แต่ดูว่าสาวๆติดตามเยอะนะ
ไม่มี
ใช่ป่ะ
<laughs> นี่แหละครับ
เอาสถานะล่าสุดโสดหรือไม่โสด
โสดครับโสด
อ่าโสด
หัวแตกแน่เลย
ใครก็ได้อะหัวแตกแน่เลยโสดแต่หัวแตกแน่เลยเดี๋ยวก่อนนะ
เออโสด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  <laughs> หยอกหยอกมุกมุก
อย่างนั้นใครที่ขาวๆใหญ่ๆเนี่ยต่อแถวมาเลย
มุกมุก
<laughs> เอาขอบคุณครับ